แล้วถ้าเราใส่ชุดแบบนี้เดินนี่จะเป็นเป้าไหมเนี่ย เราต้องให้รู้สิว่าเราเถื่อน เราจะเปลี่ยนชุดนะ เปลี่ยนอย่างเร็วเลย อะไรก็ไม่รู้แหละ ใส่ไปเรียงไปเรื่อยๆฮะ หยุดที่โชคชะตาเท่านั้น รู้สึกว่าจำเป็นต้องใส่ harness ด้วย แล้วก็ gas mask with goggle เรียบร้อย เหมือนจะขาดเรื่องขาขวานะฮะ ในรูปมันเป็นขาซ้ายนี่หว่า เอาล่ะ เรียบร้อย ผมว่ามันเหมือนแมดแม็กมากเลย ทางนี้ใช่ไหม นี่ศัตรูเปล่าไม่ใช่
Plenty of shops inside the city if you need to trade.
ครับ ปืนที่ผมมีนี่ มันไม่ได้ดีอะไรนะ ปืนที่ดีที่สุดที่ตอนนี้มีก็คือ shotgun นะครับ ปืน damage ประมาณ 40 up อะนอกนั้นนี่ โอ้โห เรียกว่าเลวเลยล่ะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> อะไรอะไร โอ้ยยังมีอีกอะจะกดยาทำไมล่ะ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Legendary Mongrel ทำไงดีวะเนี่ย panic panic โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินยาสู้มันดีกว่า เจอระดับตำนานนะฮะเราจะกินเจ็ตละกัน เจ็ตอยู่ไหน เจ็ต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 เนี่ยก็จะ slow time นะครับทำให้เวลาในโลกเกมเนี่ยมันช้าลงอย่างนี้ฮะหมานั้นกลายพันธุ์นะเฮ้ยเฮ้ยเอาดี เอาดี Legendary Dog ก็เถอะ มันมีอะไร drop ไหม drop ด้วยฮะ เป็น Raider Left Arm นั่นเอง ถ้าเลือดเราน้อยเนี่ย มันก็จะบวกการป้องกันนั่นเอง ทั้งตัว Energy นะครับ แล้วก็ damage ทางกายภาพ แล้วพวกนี้มันอยู่กันได้ยังไงวะเนี่ย มีหมาในตำนานด้วย Mongrel ใช่ไหม เรียกมันว่าโมโม่ฮะ หมาในตำนาน เราต้องไปทางไหนเนี่ย แล้วที่ไหนวะเนี่ย เคยมาอย่างวะ มีให้ปลดล็อกด้วยครับแสดงว่ายังไม่เคยมา ซ้ายอีกนิดนึง นั่นแหละ
Nice.
Nice จุด308อีกแล้วอะคือตั้งแต่ผมอัพ skill นี้มานะ มันก็เริ่ม drop กระสุนปืนที่เกี่ยวข้องเยอะมากขึ้นนะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆหายากๆอะไอ้ skill หากระสุนปืนอะไม่ได้มโนนะครับ ไม่ได้คิดไปเอง การ์ดนั่นเองฮะ bobby pin ชุดสีแดงเหรอเอามาสิ วิทยุไม่มีอะไรฮะ หมดละ น่าจะไปทางนี้ กระสุนเนี่ยฮะเยอะขนาดไหนนะ73แล้ว เราบอกว่าเราจะต้องออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายใช่ไหมนี่แน่เลย มิสซิสปาร์เกอร์หุ่น มิสเตอร์ โดนัทนะ <laughs> โดโน เราจะยุ่งดีไหมเนี่ยเราปาระเบิดเลยดีกว่า ของอย่างนี้ ต้องใช้ fire รอดมาได้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคครับข้างหลังไม่มีเคลียร์ปกติผมยิงแล้วมักจะหันไปดูด้านหลังนะ ระแวงไง bottle cap จริงๆถ้าเลือกได้เนี่ยผมมักจะฆ่าไอตัว Protectron เสมอนะเพราะว่ามันมักจะมีไอเทมที่เกี่ยวกับทางอิเล็กทรอนิกส์อะ ไอ ward flyer นี่คืออะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นใบประกาศ อาจจะอ่านได้นะครับ เนี่ยแต่ว่ามันไม่สามารถดูในนี้ได้นะต้อง loot ก่อน มันก็จะเกี่ยวกับพวก การสร้างป้อมปืนอะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะเป็นต้องใช้ฮะ โลซ่าไม่รู้ เตรียมยิงโลซ่าครับ ยิงสักหน่อยเอา EXP ผมเกลียดปืนนี้ตรง reload เนี่ยแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตกใจ โลซ่าโดนแดกแล้วยิงมัน เริ่มไม่อยากใช้ sniper แล้วกลัว เวลามันพุ่งมาตกใจ Dartmouth Professional Building
Hey.
อะไรวะ มีคนบอกว่า what นะครับ
Nothing there now.
เป็น raider นั่นเอง ที่นี่ไม่มีอะไรฮะคอมพิวเตอร์ก็ใช้ไม่ได้
Huh?
เสียงใครยิงปืนวะ <laughs> เราต้องตรงไปทางนี้นะ อาจจะเป็นตึกนี้ก็ได้ครับ
Looks that way.
เราเดินข้ามไปเลยดีไหมหรือว่าไปสำรวจดูว่ามันมีอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นี่อยู่นี่ นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ นู่นครับอีกคนหนึ่งไกลๆ มันค่อนข้างไกลนะแล้วก็มีรั้วด้วยฮะ ไม่แน่ใจว่า sniper จะ ยิงโดนไหม นี่อยู่เนี่ยโอ้มันหลบด้วยอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ได้ฮะติดรั้ว เอ้ยอะ ทำยังไงดี เราอ้อมได้ไหม เดี๋ยวยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ <laughs> ไม่โดนเลย ตรงนี้มีทางไปครับ นั่นใครอ่ะ มีระเบิดตรงนู้น เรดเดอร์ธรรมดา ตรงนี้ก็มีระวังด้วย หมาเกือบแล้ว มันวิ่งจากตรงนั้นได้ไง มีโจรเต็มไปหมดเลยฮะแสดงว่าที่นี่ก็ไม่ปลอดภัยอะ
Come on out. I'll make it nice and quick. You can trust me.
ประตูแดง ตรงนี้มีทาง
No sign of him now. Oh, shut the fuck up a second.
อุ้ย
I heard something.
ตรงนี้มีทางเหมือนกัน ไปไหนวะเนี่ย แล้วก็กับดักเพียบเลย
Ah, man, come back.
อาจจะอ้อมได้ฮะ
I was having fun.
หรือไม่ก็เรามาจากทางด้านล่างแหละ แล้วก็ให้ขึ้นบันไดไปไง ตรงนี้รังสีแรงมาก ก็มีคลื่นสัญญาณนะครับ ผมไม่รู้ว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นนะ เอามาฟังดิว่ามีอะไร
This safe house is for military personnel only.
มันเจ็บนะเนี่ย ยืนตรงเนี้ยรังสีแรงมาก
Non-military will be turned away for matters of national.
ด็อกเจอศัตรู ไม่ต้องเลยด็อก เราห้ามโอเอเด็ดขาดนะฮะ ต้องไปตามเวทหลัก แก๊สคานิเตอร์ ไขควง เริ่มต้น Certain Call ให้สำรวจ Radio Broadcast มี quest อีกแล้วฮะ ที่นี่วังเวงมาก นู่น turret ที่นี่เหรอ ใช่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ ช่างหัวมัน Wilson Automatoid Corporate Headquarter ผมย่องเอาไว้นะครับ จะได้รู้ว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า เฮ้ย เมืองมันใหญ่มากอะ เอาล่ะใกล้แล้วครับ มันจะอยู่ใกล้ๆตรงส่วนที่ชื่อว่า Combat Zone ด้วย ตรงไปเลยก็ได้ครับ แต่ว่าทางนี้น่าจะมีทางเหมือนกัน ตึกสูงๆนี่อะไรอ่ะ เราเข้าไปให้มันมาร์กก่อนไหม เมื่อพูดแล้วก็ต้องทำ Trinity Tower Trinity Tower เหมือนชื่อของสถานีวิทยุเลยนะ มันจะมีสถานีวิทยุในเกมที่ชื่อว่า Trinity Radio อ่ะ มีไฟด้วยครับ เรายิงทิ้งดีไหมเนี่ย หรือค่อยๆสเตลไป ปืน เป็นศัตรูด้วย อุ้ย ไม่มันไม่ตายเลย โอ้โห ข้างหลังก็มี โอ้ ข้างบนนะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยไปดีกว่าฮะ
Come on, tough guy. Oh, man, come back!
ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ได้ใช้แวตนะครับ ผมรู้สึกว่ายิงแบบนี้สนุกกว่า แวตก็ไว้ใช้ในสถานการณ์ที่คิดว่ามันไม่ไหวจริงๆอะ เรียกว่ามีอุปกรณ์อะไรก็ใช้ไปเลยครับ ประมาณนั้น
Show your face.
มันขึ้นไปไหนวะน่ะ
I dare you.
เอ้า อะไรของมันวะยิงเราแล้วก็เดินจากไป ข้างบนต้องเดินขึ้นไปได้แน่นอน ค่อยๆย่องไปครับไม่ปะทะถ้าไม่จำเป็น เอาแล้วเอาแล้ว วิ่งเลย เอวิ่งเลย เอวิ่งเลย คีปเอาไปไกลๆมีอะไรล่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่ หมาเหมืออะไรปล่อยไปอะ Boston Common มีศัตรูด้วย สวอนหัวกะโหลกตัวอะไรวะนั่นอะ อ๋อ Swan's Pond บึงของพวกสวอน ตัวอะไรวะนั่น <laughs> อยากรู้แต่ไม่อยากยิง สวอนเนี่ยคือหงนะฮะ ขับรถถังยิงได้ไหม อะไรอะไรเสียงอะไร หมาครับไปอยู่ในดีได้ไงด็อก เอางี้ละกันเอาเราเจอคลื่นสัญญาณวิทยุอีกแล้วนะครับ Silver Shroud เดี๋ยวเราจะ กินยาก่อนแล้วกันนะ Let away ครับ คือปืนของเรากากจริงๆนะ ถ้าผมจะโม semi เนี่ยผมไปโม automatic เลยดีกว่าครับ อยากรู้จังเลยตัวอะไร save ซะ แล้วเดินไป โอ้โอ้แรงแรงแถวนี้แรง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว รู้ทุกอย่าง โอ้โหยังใหญ่ไปแล้วไปแล้วไป โอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้ยมีหินด้วย สู้ตรงไหนดีวะสู้ในรถอ่ะเอาดิ ขึ้นมาได้เปล่า โตมันใหญ่ โอ้โหยิงไม่เข้าเลยอ่ะ ทำไงดีสวอน มันแพ้อะไรโอ้โหแพ้อะไรเนี่ย sniper ยิงไหมกระสุนเยอะ เป็นไงล่ะไม่เข้าเลย จุดอ่อนจะไม่ได้อยู่ที่หัวก็ได้ฮะเอาระเบิดไฟไหม ปามาเด เราก็ปากลับ ขอความช่วยเหลือหน่อยยิงยิงโอ้ย ที่บอกว่าพลุแสงอ่ะ flare เอามาใช้เลยจังหวะนี้ อยู่ไหน นี่เอามา General ต้องการความช่วยเหลือ ยิงขึ้นฟ้า เอาแล้วครับเห็นพลุแสงแล้วนะ ไม่มี Minuteman ตอบรับ เอาแล้วดิ ของเกย์เพชรตันอ่ะ ถึกมากอิสวอน ยิงจนหมดเลยไหม ก็เป็นจุดต่อสู้ที่ดีนะฮะ เอาพวกปืนเนี่ยกระโหลกกะลายิงไปเรื่อยๆ มันต้องมีสักวันครับ ดีนะเนี่ยที่มันไม่สามารถแบบยกรถแล้วขว้างใส่ <laughs> เดินมาแล้วเว้ยตกใจสินะ ไปไหนไปไหนใกล้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งทำให้เราหมดกำลังใจ ใช้ให้ทุกอย่างเท่าที่มีอะ เรียบร้อยสวอนก็สวอนเถอะ อะไรเนี่ย ดูไม่ค่อยออกเลยมันตายยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่หัวนะฮะ ทำไมตัวอ่อนจังเลยล่ะ Furious Power Fist เพิ่ม damage หลังจากที่ต่อยศัตรูตัวเดิม อ๋อ เอาดีฮะเอามา Swan Boat Fragment แล้วก็เป็นพวก Cooking Pan Cooking Pot เป็นอุปกรณ์ทำอาหารนะ เฮ้ยทำไมตัวหนักมากเลยอะ น้ำหนักเราเกินเหรอ อ๋อจริงด้วยฮะอ่ะเอามารู้สึกว่าลุ้นเมื่อกี้มันหนักมากเลยนะสงสัยเป็น power fist ครับ
Hey.
น็อกมาที่มา ฟูเรียสเนี่ยหนัก5เท่านั้นก็ไม่ได้อะไรนี่หว่า เก็บปืนไป เราได้ปืนนี้มานี่ยังไม่ได้ใช้เลยฮะ ทำไมเราไม่ดูเลยล่ะ ก็น่าจะเป็นปืนที่ดีกว่าเดิมอ่ะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดละกันจะใส่ไอ้ที่เราได้มานะครับที่เป็นติดดาวไว้อะ Legendary นะ ก็จะบวกตัว Energy แล้วก็ Damage Resist นะครับถ้าเลือดเราน้อยอะนะ ส่วนอาวุธเนี่ยเราได้ของหนักมาแล้วฉะนั้นก็จะมาร์กเอาไว้ครับเป็นหมายเลข9ดูซิว่าได้อะไรมาโอ้โห ไม่ต้องทำเอง ต่อยเอาก็ได้ นี่แน่ เรียกว่ารุ่นใหญ่ครับใจต้องนิ่งนะถ้าอยากได้ของดีๆจำเป็นต้องปะทะ ตรงนู้นน่าจะสำรวจหมดแล้วนะครับ มันขึ้นว่าเคลียร์หรือยังอะ Swan's Pond เคลียร์แล้วแล้วก็นิกวาเลนไทน์อยู่ใกล้ๆ อยู่ที่นี่เหรอนี่คือที่สุดท้ายนะครับที่รู้ว่านิกอยู่อะ ไงซะอาจต้องมีการปะทะครับเราเตรียมหมัดให้พร้อม เทรนเองก็อัพไว้5ครับแต่ว่า skill perk ที่เกี่ยวกับเรื่องการต่อยตีนี่ผมไม่ได้อัพไว้เลยนะ